กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับบิ๊กนั่นเองนะครับวันนี้เราก็กำลังเล่นเกม Among Us กันนั่นเองนะครับ โอเค ตอนนี้ เราก็กำลังรอให้คนเต็มก่อนตอนนี้ก็ต้อง ห้าคนตอนนี้แปดคนแล้วฮะทุกคน ใคร โอเคนะฮะ อ้าว โอเค ได้อยู่ ส่งไปเลยครับทำได้ โอ้โห ไปได้แล้วเพื่อน ใครก็ไม่ได้เป็นใครก็ได้เป็นฆาตกรทุกคนเย้ เอาว่านะน่าก็เป็นคิวเมทน่าน่าการเป็นคุณหมออยู่ มันมีดวง นะทุกคน แฮ่โดนเตะออกจากยาน โอ้โห ไม่ได้การแล้วทุกคน นี่ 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 นี่นี่นี่ อืม ที่สองกับที่สอง นี่ ดู ดูจำไว้ดี นี่เออนี่แหละทุกคน นี่นะ อ้าว ดาวตายแน่ มี ฆาตกรแค่ สามคนพอทุกคน ตอนนี้มีแต่ใคร ตั้งแต่ใครก็ไม่รู้นะฮะทุกคน น่าจะมีใครเข้ามาเนี่ย โอ้ my god ตอนนี้ยังไม่มีสักคนเลยนะฮะ งั้นเราออกแบบ เออเอ้า ออกมาแล้วก็เข้า คน พวกเรามา โอ้ เป็นสีเป็นสีอะไรทุกคน อันนี้แหละทุกคนดู ก็ต้อง อืมเป็นสีชมพูนี่แหละทุกคน ก็ได้เป็น crewmate หรือฆาตกร น่าน่าจะได้เป็น crewmate นะ โอ้นั่นไงว่าแล้วโอ้ยฆาตกรสองคน เฮ้ย จริงเปล่าเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ฆาตกร โอ้ my god โอ้ my เตอะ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  เตอะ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  ไม่ไม่รู้ อ่านว่าอะไรวะ นายนายคิดว่า มีฆาตกรเก้า เก้าคนไหม ฉันฉัน หนึ่งร้อย สามสิบคน หนึ่งร้อย ยี่สิบสอง ยี่สิบสามคนนะเพื่อน โอ้ โอเคได้ อืม ได้อยู่ สงสัย ไอ้สีม่วงแล้วก็สีเขียวไอ้สีเขียวเก็บไว้ก่อน โอ้โห ใช่เร็ว สีเขียวก็ต้องเก็บไว้ก่อน โอ้โหโอ้โห skip ก็ดีแล้ว เอามาทำ quest ยังไม่ทันทำ quest อะไรเดี๋ยวคน อ่ะ อืม อือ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  โอเคทุกคน มี quest อะไรมั่ง ใน quest อันเนี้ยอ่ะ โอ้ตายแล้วตายแล้ว มาตัดไฟอ่ะ เฮ้ย อะไรเนี่ย โอเคทุกคน ยิงปิ้วปิ้ว อืมโอเคแต่ครั้งนี้สีเขียว วีน โอ้เบด ใครพิมพ์วะ What this? เอา ได้เวลาหมดแล้วสินะ นี่ไงไอ้สีเขียว เอาก่อนนะไอ้สีเขียวแน่นอนทุกคน นี่ก็ตายไปแล้ว อ่าไอ้สีเขียวเพราะตรงนั้นมันมันก็มันก็ไม่มี quest ให้ทำไอ้สีเขียวก็ไปอยู่ตรงนั้นนะคะทุกคน รอก่อนได้อีกห้าสิบห้า แล้ว อืม ทำไมต้อง skip ด้วยเพื่อน ไม่มีใครหมด โอ้โหอะไรกัน สีสีเขียวนี่ โอ้ตาย สารรักษาเวท อาหาร พูด เอ เอฟ โอเค ไปทำ quest ต่อทุกคน อันนี้คือ quest อือหือเสร็จแล้ว เวสเสร็จเสร็จไปนิดนึงละ มีเปล่า ไม่มี ตรงนี้มี มีสองอัน ยังไม่ ไม่ทันมีคนตายเลย สหรัฐสัมเพศ สัมเพศสหรัฐ อืมไม่ใช่ สี่ห้าหก อืมคนนี้แหละ อืม โอ้โห อะไรเวลาอะไรเนี่ยหนึ่งร้อยก่อนมาเลยเหรอ หนึ่งร้อยมาก่อนเลยใช่ไหม ใช่ไหม อันนั้นหก โอ้อันนี้แหละอันนี้แหละ เยี่ยมเลย ฆาตกรโดน อือหือ ไอ้เพื่อน นี่ ก็ต้องจัดการอีสีฟ้าได้ นะ ก็ต้องไปทำ quest เอ๊ะ โอเค โอเค หาแล้วขอโทษ อ๋อห้องไฟ ลืม